เรามาคุยกันเมืองกันต่อนะครับในมุมการเมืองวันนี้พบกับคุณเจษฎาและคุณอุรชัยนะครับวันแรกของการประชุมรัฐสภานะฮะก็ถกกันนะครับถึงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับฉบับไอรอขณะเดียวกันนะฮะการชุมนุมเนี่ยนอกรัฐสภาก็เข้มข้นไม่แพ้กันเหมือนกันเลยนะครับคุณเจษฎาฮะคุณอุรชัยฮะ
ครับด้านนอกนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของความชุลมุนหรือว่าบางคนก็ใช้คำว่านี่ถึงขั้นปะทะกันแล้วนะครับส่วนข้างในเนี่ยจุดเด่นอาจจะถูกโฟกัสไปที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ถูกเสนอโดยไอลอโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนนะครับทุกคำถามทุกข้อสงสัยที่ไอลอเคยต้องตอบนอกสภาเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกที่ได้โอกาสเข้าไปตอบในสภานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มุมการเมืองวันนี้อยู่กับเราสองคนนะครับคุณเจษฎา จี้สลาและผมอุรชัยสอนแก้วนะครับต้องย้อนความกันอีกสักเล็กน้อยนะครับถึงจุดเด่น
ครับ
ของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับของไอลอหลายคนเรียกว่านี่เป็นฉบับประชาชน
ครับ
นะครับแต่ก็เป็นคำที่เรียกกันคือที่เรียกกันแบบนี้เพราะว่าเป็นการร่วมลงชื่อของประชาชนนะครับไอลออ้างว่ามี
ครับ
100,000 กว่าคนก็ตรวจสอบกันไปนะครับเรามาดูที่
ครับ
จุดเด่นของไอลอรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาแบ่งเป็น5ยกเลิก5แก้ไขครับเอา5ยกเลิกก่อนนะครับยกเลิกมาตรา
ครับ
279 คำสั่งคสช.ยกเลิกอำนาจในการโหวตนายกรัฐมนตรีของสวนะครับยกเลิกมาตรา
ครับ
16 ว่าโดยการปฏิรูปประเทศยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปียกเลิกการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่น
ครับ
ซึ่งมีวิธีอื่นนอกจากเลือกตั้ง
ครับ
เมื่อวานนี้หลังจากที่ได้ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะชี้แจงและตอบคำถามบางประเด็นใน 5 ยกเลิกนี้ก็ถูกชี้แจงโดยคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์เหมือนกัน
ครับ
นะครับอย่างเช่นเรื่องของการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีอย่างนี้นะฮะบอกว่าคือมันดีอยู่แล้วล่ะไอ้เรื่องของการปฏิรูปประเทศ
ครับ อืม
เข้าใจตรงกันว่ามันดีและมันต้องทำ
ครับ
แต่ว่าเขาก็เสนอว่าจริงๆแล้วควรจะให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม
อืม
มากกว่านี้ในรายละเอียดนะครับนอกจาก5ยกเลิกยังมี5แก้ไขด้วย
เดี๋ยวไล่กันต่อเลยนะครับสำหรับ5แก้ไขเนี่ยแก้ไขที่1คือการปลดล็อกแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยตัดอำนาจสวที่จะต้องมาร่วมแปรญัตติ ขออภัยครับมาร่วมโหวตในวาระที่1แล้วก็วาระที่3 ใช้เสียง1ใน3เนี่ยนะครับตัดสวออกไปแก้ไขที่2นายกต้องเป็นสสแล้วก็ตัดบัญชีนายกแปลว่าตัดรายชื่อแคนดิเดตนายกของแต่ละพรรคที่เสนอมาในการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
แก้ไขที่3คือแก้วิธีสรรหาบุคคลในองค์กรอิสระแบบเดิมที่ใช้แบบเลือกกันเอง
ครับ
หาวิธีใหม่ที่เหมาะสมกว่าครับแก้ไขที่4เปิดทางให้มีการตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั่นก็คือแก้ไขมาตรา 256 นั่นเอง
ครับ
และข้อที่5ครับสวจะต้องมาจากการเลือกตั้งแบบ 100% นี่เป็นข้อเสนอนะครับ5ยกเลิก5แก้ไขของทางไอลอเราพูดให้ง่ายแบบนี้เพื่อที่จะสรุป ข้อเสนอในภาพรวมแต่จริงๆแล้วก็ยังมีรายละเอียดอีกมากนะครับสำหรับร่างนี้ที่ถ้าจะพูดให้ยากก็ยากเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวลองไปฟังความฝันของคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์นะครับเขาบอกว่าสาเหตุที่จะต้องมาเสนอยติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะว่ามีความฝันของคนที่ร่วมลงชื่อกันเนี่ยมีฝันหนึ่งเดี๋ยวลองไปดูครับ
ครับ ครับ
ว่า เราจะได้อยู่ในประเทศ ที่มีระบอบการเมืองการปกครองที่เปิดให้ประชาชนสามารถเลือกผู้จะมาใช้อำนาจปกครองได้ หรือประชาชนสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ อย่างน้อยก็อาจจะต้องเลือก ทางอ้อมผ่านสมาชิกรัฐสภา แต่สมาชิกรัฐสภาที่มานั่งอยู่ในห้องประชุมเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีได้ อย่างน้อยก็ต้องมาจากการเลือกของประชาชนทุกคน นี่คือความฝันข้อแรก ความฝันข้อที่สองเราฝันว่า เราจะได้อยู่ในประเทศที่รัฐบาล มีความโปร่งใสถูกตรวจสอบได้ ถ้าหากว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันหรือมีการใช้อำนาจโดยไม่ชอบ จะมีองค์กร ที่มีหน้าที่มีอำนาจโดยตรงในการเข้ามาตรวจสอบดำเนินการและเอาผิด ซึ่งองค์กรเหล่านั้นจึงจำเป็นมากที่จะต้องมีที่มาที่เป็นอิสระจากฝ่ายบริหารมีที่มาที่เป็นอิสระ จากคนที่เขาจะต้องไปใช้อำนาจตรวจสอบ ความฝันข้อที่3เราฝันว่า เราจะได้อยู่ในประเทศที่ประชาชนมีอำนาจในการกำหนดอนาคตของตัวเอง อย่างน้อยที่สุดก็ผ่านระบบการเลือกตั้ง
ยังมีอีกหลายคำถามนะครับที่เมื่อวานนี้ทางไอลอเขาถูกตั้งคำถามกลางสภาจริงๆแล้วเป็นคำถามซ้ำๆคำถามเดิมๆ
ครับ
คือเขาถูกถามมาก่อนแล้วอย่างเช่นเรื่องของการรับทุนจากต่างชาตินะครับ
รับเงินจากต่างชาติ
ซึ่งเขาบอกว่าก็เป็นปกติที่
ครับ
หน่วยงานไม่แสวงผลกำไรหรือหลายคนเรียกกันว่า NGO จะรับเงินทุนจากทั้งในและนอกประเทศเพื่อที่จะมาทำกิจกรรมด้านต่างๆนะครับโดยที่อย่างเมื่อวานนี้ก็ลุกขึ้นชี้แจงบอกว่าการรับทุนจากต่างชาติก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำตาม
ครับ
การชี้นำของต่างชาติคือไม่ได้ถูกครอบงำก็ว่าอย่างนั้นก็เป็นคำชี้แจงที่เกิดขึ้นในสภานะครับ
หนึ่งในประเด็นนั้นก็คือเรื่องของการลงชื่อนะฮะตัวแทนของไอลอก็ชี้แจงบอกว่าคือต่อให้รับเงินจากต่างชาติหรือว่าในประเทศเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับ
ครับ ครับ
คนที่ตอนนี้คัดชื่อแล้วเนี่ยเหลือ 90,000 ชื่อเกือบแสนเนี่ยนะฮะไม่สามารถที่จะไปบังคับใครให้มาร่วมลงชื่อได้
อืม อืม
นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ไอลอเนี่ยถูกโจมตีหนักเหมือนกันโดยเฉพาะทางฝั่งของสวนะครับ
ครับ คุณเจษฎาพูดถึง 90,000 ชื่ออันนี้สำคัญเลยเมื่อวานนี้อีกท่านหนึ่งคือคุณไพบูลย์นิติตะวัน
ครับ
นะครับสสพลังประชารัฐลุกขึ้นมาเพื่อที่จะตั้งคำถามว่า 90,000 ชื่อนี้คุณไพบูลย์เชื่อว่าจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่น่าจะเป็นผู้ชุมนุม
ครับ
ของกลุ่มที่เขาเรียกตัวเองว่ากลุ่มราษฎร
ครับ
นะครับมาร่วมลงชื่อด้วยคุณไพบูลย์ก็เลยโยงไปถึงข้อเรียกร้องของกลุ่มราษฎร3ข้อ
ครับ
หนึ่งในนั้นคือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
พอโยงไปอย่างนี้เลยกลายเป็นว่าเขาก็ สะท้อนความไม่มั่นใจหรือว่าไม่เชื่อใจในข้อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับของไอลอ
ครับ ครับ
แล้วก็มองว่านี่อาจเป็นการกระทำที่เข้าข่ายเป็นปฏิปักษ์
ครับ
ก็ได้นะครับโดยไปหยิบยกพาดพิงกรณีของพรรคไทยรักษาชาติที่โดนยุบพรรคไปนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับตอนเราโจงหัวกันมาไหนบอกว่ามี5ยกเลิก5แก้ไขฟังดูง่ายๆไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ที่เราอธิบายเพิ่มเติมแต่เรื่องนี้มันเป็นข้อสังเกตที่เกิดขึ้นจากสมาชิกทั้งสสฝ่ายรัฐบาลแล้วก็สวนะครับที่น้องชายของอาจารย์วิษณุเครืองาม
ครับ อืม
พันอากาศตรีนะครับ เฉลิมชัยเครืองามตั้งข้อสังเกตว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากข้อเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับของไอลอเนี่ย
ครับ
ปัญหามันพัวพันกันเป็นพันละวันเขาใช้คำนี้นะผมจะบอกแบบนี้ครับท่านผู้ชมหนึ่งในประเด็นที่สวตั้งข้อสังเกตสำหรับ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับของไอลอเนี่ยพลอากาศตรีเฉลิมชัยน้องชายของอาจารย์วิษณุเครืองามเขาตั้งข้อสังเกตว่าข้อเสนอหลักๆของไอลอก็คือเสนอให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรแต่ขณะเดียวกันก็เสนอครับให้ตัดอำนาจของสวทันทีแปลว่าล้างไพ่สวจะหายไปทันที
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีการยกเลิกกฎหมายลูกอีก7ฉบับซึ่งเป็นผลพวงมาจากรัฐบาลคสช.ในกฎหมายลูก7ฉบับนี้มีกฎหมายลูกว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ด้วยยกตัวอย่างแบบนี้ครับคุณเฉลิมชัยเนี่ยยกตัวอย่างว่าสมมติว่าถ้าจะมีการตั้งสสรกันจริงๆตามข้อเสนอของไอลอถ้าหากว่าล้างไพ่สวออกไปแล้วล้างไพ่กกต.ไปแล้วแล้วใครล่ะที่จะมาสรรหาสสรขึ้นมาแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าจะไปหากกต.ชุดใหม่ก็ต้องอาศัยเสียงของสวก็จะต้องอาศัยเสียงของบรรดาองค์กรอิสระที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญปี
อืม ครับ
2560 ถ้ากฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญปี 2560 กว่า 7 ฉบับเนี่ยจะต้องถูกยกเลิกสุดท้ายแล้วกระบวนการที่บอกจะมีการตั้งสสรตามข้อเสนอของไอลอเนี่ย
ครับ
จะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าดังนั้นปัญหามันจึงผูกพันเป็นพลวันนะครับเดี๋ยวลองฟังความคิดเห็นของคุณเฉลิมชัยเครืองามครับ
ครับ
หนึ่งคือกกต.ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้สองไม่มีผู้ใดจะไปทำหน้าที่เลือกสมาชิกวุฒิสภา สาม ถามว่าถ้ากกต.ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วใครจะเป็นไปเลือกสวเมื่อไม่มีสวใครจะไปเลือกองค์กรอิสระ ทั้งกกต.ปปช.ทั้ง ศาลรัฐธรรมนูญท่านไปดู นี่ครับรัฐธรรมนูญปี 40 ที่ท่านบอกว่าให้เอามาใช้ องค์กรอิสระเกือบทั้งหมด กรรมการสรรหาเนี่ยหนึ่งในนั้นคือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งท่านให้ ยกเลิกไปแล้ว สองผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในการตั้ง องค์กรอิสระต่างๆนั้นคือใครท่านทราบไหมครับ คือประธานวุฒิสภา ก็ท่านให้ยกเลิกวุฒิสภาไปแล้วแล้วจะมีใครไปผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในการตั้งองค์กรอิสระต่างๆ
ผมสรุปง่ายๆเลยที่คุณเฉลิมชัยพยายามอธิบายก็คือบอกว่าถ้าหากว่าทุกอย่าง set zero ตัดสวตัดองค์กรอิสระไปแล้วกระบวนการในการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่จะต้องมีสสรแล้วก็จะต้องเดินหน้าบ้านเมืองต่อไปใครจะมาทำหน้าที่ตรงนี้ช่องโหว่จะเกิดขึ้นสุญญากาศจะเกิดขึ้นนี่เป็นข้อสังเกตหนึ่งของสวและไม่ใช่คนเดียวที่ตั้งข้อสังเกตลักษณะนี้
ครับ ครับ
คุณคำนูนสิทธิสมานก็ตั้งข้อสังเกตในลักษณะนี้เหมือนกันคุณสมชายแสวงการ
ครับ
ก็มีการอภิปรายในประเด็นเหล่านี้เหมือนกัน
คือกลายเป็นว่าทุกคำถามก็ประดังเข้าหาไอลอเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็
ครับ
หลายๆช่องที่บางคนอาจจะมองว่าเป็นช่องโหว่ บางคนมองว่าเป็นช่องโหว่ของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขของฉบับไอลอว์เขาเนี่ย
ครับ
ไอลอว์เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมหรือว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ถ้าเกิดว่าหลักการเนี่ยมันยอมรับตรงกันซึ่งกันได้หมายถึงว่ายอมรับในหลักการยอมรับในกรอบใหญ่ภาพรวมเห็นตรงกันแล้วก็ค่อยไปแก้ในวาระถัดๆไปอย่างเช่นวาระที่2ซึ่งจะมีการแก้ไขอะไรกันเพิ่มเติมนะครับคือตอนนี้เนี่ยที่คาดการณ์กันคืออาจจะมีแค่บางฉบับเท่านั้นที่ผ่าน
ครับ ครับ
ดูเหมือนเมื่อวานนี้ทางคุณยิ่งชีพซึ่งเป็นตัวแทนเขาก็พยายามที่จะลุกขึ้นมาชี้แจงฉบับของเขาเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็พยายามที่จะผลักดันบางกรณีที่เป็นไปได้เข้าไปเพื่อที่จะแก้ไขในวาระถัดไปด้วยนะครับ
ครับ เดี๋ยวลองไปฟังความเห็นของคุณยิ่งชีพครับ
เจตนาของเราก็คือว่าสวที่มีที่มาจากคสช.พ้นจากตำแหน่ง องค์กรอิสระที่มีที่มาจากคสช.พ้นจากตำแหน่ง พร้อมกัน และให้เลือกกกต.และศาลรัฐธรรมนูญชุดใหม่ในทันทีตามกระบวนการของรัฐธรรมนูญปี 2540 เพื่อมาจัดการเลือกตั้งสว ชุดใหม่ให้สวมาจากการเลือกตั้งให้ได้ก่อนนี่คือกระบวนการและขั้นตอนที่เราอยากจะเห็นส่วนอะไรจะก่อนอะไรจะหลังอะไรจะรักษาการแล้วอะไรจะเป็นสูญญากาศผมก็ขอกลับไปที่ ประเด็นแรกที่ตั้งไว้นะครับว่าผมขอร้องให้ท่านช่วยคิดและช่วยแก้ไขปัญหานี้หน่อยเราไม่มีทางมีเจตนาที่อยากจะสร้างสูญญากาศทางการเมืองขึ้นมาประเทศไม่ต้องการมีสูญญากาศครับแต่ว่าภายใต้หลักการที่เราอยากจะเห็นนี้ภายใต้ความฝันที่เราอยากจะเห็นร่วมกันนี้ที่ท่านก็ไม่เคยปฏิเสธเลย มันจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเพื่อให้มันเป็นจริงได้โดยประเทศไม่มีสุญญากาศ เราอาจจะมีประสบการณ์ในทางนิติบัญญัติไม่เท่าท่านเราจึงไม่สามารถเสนอได้ในขั้นตอนแรกแต่เราจะขอรบกวนท่านให้รับในวาระแรกและช่วยเราในการแก้ปัญหานี้ในวาระที่2ขอบคุณครับ
นี่ถ้าฟังคำชี้แจงของคุณยิ่งชีพก็เหมือนจะยอมรับไกลๆว่าจริงๆแล้วไม่ได้คิดขนาดนั้น
ครับ
นะฮะเรื่องของผลพวงที่จะตามมาที่บอกว่าผูกพันกันเป็นพันละวันนั้นนะครับขณะเดียวกันก็บอกด้วยว่าถ้าในวาระแรกเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหลักการจุดประสงค์หลักของร่างไอรอคืออะไรรับไปก่อนได้ไหมหลังจากนั้นที่บอกว่าเดี๋ยวจะไม่มีองค์กรอิสระเดี๋ยวจะไม่มีกฎหมายรองรับเดี๋ยวจะตั้งสสรไม่ได้ในชั้นแปรยติก็ขอความรู้ความสามารถของสสสวร่วมกันคิดได้ไหม
ครับ
แต่เชื่อไหมฮะว่าช่องทางเหล่านี้เนี่ยท่านผู้ชมประเทศไทยของเราไม่ได้เผชิญกับบรรยากาศแบบนี้เป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้จริงๆในสภาเองก็มีคนยกตัวอย่างนะว่าตอนวิกฤตตอนปี 2534 ข้ามมาถึงปี 2535 ตอนนั้นอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์คนร่างรัฐธรรมนูญปี 2560 ก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ก็มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้
ครับ
ทั้งที่เกิดสุญญากาศเกิดขึ้นอันนี้เดี๋ยวก็ลองไปศึกษากันดูนะครับเพื่อจะหาทางออกกันหรือว่าจะเป็นเหตุเป็นผลที่สวสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลจะใช้ชั่งน้ำหนักตัดสินใจในวันนี้
วันนี้มาติดตามกันต่อนะครับเพราะว่าจะมีการลงมติทั้ง7ฉบับ
ครับ
นะครับแล้วก็มี คาดหมายกันว่าบางฉบับอาจจะผ่านบางฉบับอาจจะไม่ผ่านหรือไม่ถ้าเกิดว่าดูจากเนื้อหาการอภิปรายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ประชุมสมัยที่แล้วจนถึงเมื่อวานนี้นะครับที่ตั้งข้อสังเกตกันแบบนี้เพราะว่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
สวสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยประกาศรับทุกฉบับ
ครับ
3-4 ในญัตติที่ 3-4 ของพรรคเพื่อไทยด้วย
ครับ
ที่บางคนบอกว่าโอ้นี่เป็นญัตติที่มาลดอำนาจสวสุรชัยก็บอกก็รับเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพียงแต่เขาฝากไว้ข้อหนึ่งน่าจะทำประชามติก่อน
ครับ
นะครับนี่ก็ทิ้งเป็นประเด็นคำถามไว้เป็นข้อเสนอนะครับ มีคำถามมากมายว่าที่ผ่านเนี่ยน่าจะผ่านแค่1กับ2หรือไม่ซึ่งก็หมายถึงร่างแก้ไขฉบับของรัฐบาลและฝ่ายค้านนะครับหรือจะผ่านร่างของไอลอเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนทีนี้ประเด็นที่หลายคนตั้งคำถามคือแล้วถ้าเกิดมันไม่ผ่านเลย
ครับ
ถ้ามันไม่ผ่านเลยแรงกดดันจะไปตกอยู่กับใคร
7 ญัตติของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเพื่อไทยยื่นเพิ่มเติมไอลอล้างไพ่กันหมดไม่เอา
ครับ เสียเวลาไปฟรีๆไม่ผ่านเลย
จะเกิดอะไรขึ้น
นะครับกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ผมได้พูดคุยกับคุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์นะครับมีคำถามมากมายในฐานะที่เป็นพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งในพรรคการเมืองที่มีเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาลก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะวางบทบาททิศทางของพรรคนับจากนี้ต่อไปอย่างไรภายใต้สมมติฐานที่ว่าถ้าไม่ผ่านแม้เพียงญัตติเดียวในวันนี้ครับ ตั้งคำถามนะครับว่าพรุ่งนี้สมมุติว่าร่างในฉบับที่1ฉบับที่2โดยรัฐบาลและฝ่ายค้านเกิดไม่ผ่านขึ้นมานะครับประชาธิปัตย์จะเดินหน้าในเรื่องนี้ต่อไปยังไงครับ
ฮะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับว่าเวลาอภิปรายในสภาเนี่ยวันนี้เราก็จะเห็นว่าก็มีอภิปรายหลายแง่หลายมุมหลายด้านนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติก็สมาชิกรัฐสภาแต่ละท่านก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นตามที่ท่านคิดนะครับ อย่างไรก็ดีเมื่อสมมุติในกรณีที่พรุ่งนี้มีการลงมติแล้วรัฐธรรมนูญไม่ผ่านเนี่ย ผมคิดว่าประชาธิปัตย์ก็คงต้องดูเหตุผลที่ไม่ผ่านเพราะอะไร คะแนนเสียงเป็นอย่างไรมันไม่ผ่านกึ่งหนึ่งของรัฐสภาหรือว่าไม่ผ่านในส่วนของสวจำนวน82ท่านซึ่งเงื่อนไขในการแก้ไขรัฐธรรมนูญสวต้องเห็นชอบในการแก้ไขด้วย82ท่าน นะเราก็ต้องดูว่ามันไม่ผ่านช่วงไหนอย่างไรนะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือเหตุผลที่ไม่ผ่านเนี่ย
มันจะมีเหตุผลอะไรไหมครับที่ทำให้ประชาธิปัตย์ถึงกับต้องทบทวนในการร่วมรัฐบาลครับ
ก็คงต้องดูเหตุผลว่าที่ไม่ผ่านเพราะอะไรมันเป็นเพราะ เราได้พยายามทำเต็มที่แล้วสู่ความสามารถและมันไม่ผ่านเป็นเพราะเราทำมีส่วนทำให้ไม่ผ่าน หรือว่าใครทำให้ไม่ผ่าน ใช่ไหมครับมันก็ต้องไปดูเหตุผลตรงนั้นด้วย กระบวนตลอดระยะเวลาของการ แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ได้แสดงตัวตนชัดเจนว่าเรามุ่งมั่น ที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญตาม จุดยืนของพรรคนะครับและตามหนึ่งในเงื่อนไขของการเข้าร่วมรัฐบาลมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเราก็มุ่งมั่นต่อเรื่องนี้
ขออนุญาตนะครับ ครับ แบบนี้แสดงว่าอย่างน้อยๆการลงมติในร่าง1ร่าง2ประชาธิปัตย์โหวตให้แน่นอน
เราโหวตให้แน่นอนฮะและเราก็ประชุมปรึกษาหารือกันมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่จะโหวตครั้งที่แล้วแล้ว นะครับแล้วเมื่อวานนี้ผมในฐานะประธานสสนัดประชุมสสอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะย้ำว่า มีใครมีความคิดเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ นะครับก็ไม่มีใครมีความคิดเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเราก็ยืนยันว่า เราก็จะโหวตรับร่างรัฐธรรมนูญในร่างหนึ่งและร่างสอง
พูดถึงแค่ร่าง1ร่าง2นะครับ
ครับ
ที่ว่าโหวตให้แน่ๆแต่ว่าเมื่อวานนี้ยังมีบางช่วงที่ผมพูดคุยเพิ่มเติมกับคุณองค์อาจเราคุยกันในแง่ที่ว่าก็การประชุมสภาเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงที่ผมได้พูดคุยกับคุณองค์อาจเนี่ยดูเหมือนว่าทิศทางการประชุมจะเป็นไปในลักษณะที่ตั้งคำถามหนัก
ครับ
ก็ไม่แพ้กับการประชุมสมัยที่แล้วเลยที่มาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วมันจะผ่านยังไงนะครับถ้าเกิดว่าถูกตั้งคำถามมากขนาดนี้
ครับ
โดยเฉพาะจากฝั่งสวซึ่งต้องการเสียง1ใน3เนี่ยนะครับคุณองค์อาจก็ตอบว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เห็นด้วย เขาก็อภิปรายไปแล้วกลายเป็นว่าเราไม่ได้เห็นคนที่เห็นด้วยลุกขึ้นมาอภิปรายมากนักเมื่อวาน
ครับ คือช่วงปลายเดื
ก็กลายเป็นแบบนั้นไป
อนกันยาเนี่ย23 24 คือคุยกันหนักแล้วฮะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ6ญัตติเดิมไม่น่าเชื่อว่าเมื่อวานนี้ก็ซัดกันไปอีกไม่ต่ำกว่า6ชั่วโมง
ครับ ครับ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยสรุปวันแรกนะฮะท่านผู้ชมใช้เวลาประมาณ14ชั่วโมงเริ่มประชุม10โมงเช้าไปจบเที่ยงคืนกว่านิดๆนะครับ
ครับ
ประเด็นมี2ประเด็นหลักครับวาระแรกก็คือการพิจารณาผลการศึกษา6ญัตติเดิมก็ที่คุณบอกว่าเขาเถียงกันไปเยอะแล้วเนี่ยตอนเดือนกันยายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ก็เถียงกันต่อไม่ต่ำกว่า6ชั่วโมงนะผมจับเวลาดูนะฮะ หลังจากนั้นก็มีการเถียงกันหนักในประเด็นของการพิจารณาญัตติการแก้ไขรัฐธรรมนูญญัตติที่7ฉบับของไอลอก็ไปจนถึงเที่ยงคืนกระทั่งใกล้ๆเที่ยงคืนเนี่ยสสก็หารือกันสวก็หารือกันว่าควรที่จะพักการประชุมแล้วได้ไหม ชื่อไม่มีแล้วฮะไม่มีสสฝั่งรัฐบาลรออภิปรายไม่มีสสฝ่ายค้านรออภิปรายสวไม่มีคิวแล้วแต่เวลาเหลือเวลาที่เหลือก็คือของพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้เวลาเหลือประมาณขออภัยของพรรคร่วมฝ่ายค้านเวลาเหลือประมาณชั่วโมง40นาที
ครับ ครับ
แต่เมื่อคืนนี้เถียงกันไปว่าจะพักไม่พักประชุมเนี่ยก็ไม่ถึงแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้ครับท่านผู้ชมผมขมวดประเด็นที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ถ้าหากว่าเริ่มเปิดประชุมได้ตามที่คุณชวนนัดก็คือ9โมงตรงเป๊ะเปิดประชุมมาก็อาจจะต้องมีการอภิปรายควันหลงกันหน่อยเพราะว่าทางพรรคฝ่ายค้านก็เหลือประมาณ 7-8 คนในเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับถ้าหากว่าจะมีการอภิปรายถ้าอยากจะอภิปรายต่อนะก็จะใช้เวลากันประมาณเท่านี้หลังจากนั้นการลงมติครับใช้เวลาเยอะกว่าแน่นอนทั้งสสและสวจะต้องขานชื่อเป็นรายบุคคลขานชื่อเสร็จลงยติต่อ1คนเนี่ยก็เป็น7ยติเลยรับไม่รับยติไหนบ้าง7ฉบับก็ไล่ชื่อกันไปทีละคนทีละคนคาดว่าจะใช้เวลา
ครับ
4-5 ชั่วโมงดังนั้นวันนี้อย่างน้อยๆมีแล้วฮะจะต้องไปจบที่ช่วงบ่ายหรือเป็นช่วงเย็น
ครับ
ขณะที่ กลุ่มผู้ชุมนุมเองวันนี้เขาก็ประกาศแล้วครับไม่ไปที่สภาแน่นอนแต่จะไปที่แยกราชประสงค์แทน
ครับคือบางคนก็ตั้งคำถามว่าอ้าวแล้ววันนี้เป็นการลงมติ เขาก็ผู้ชุมนุมนะที่เวลาที่ผมไปเช็คความคิดเห็นเขา
ครับ
ในสื่อออนไลน์เขาตั้งคำถามว่าน่าจะไปสภาหรือเปล่าวันนี้ก็มีเสียงแตกเหมือนกันแต่ว่าโอเคโดยรวมแกนนำเขาประกาศไปที่ราชประสงค์นะครับวันนี้นะครับเมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพระหว่างที่มีการประชุมในสภาการประท้วงการชุมนุมนอกสภาก็ขับเคลื่อนไปมีภาพของตำรวจที่พยายามเข้าไปควบคุมสถานการณ์หรือว่า
ครับ ครับ
ถึงขั้นที่บางคนมองว่านี่คือการใช้ความรุนแรงเกินไปหรือไม่เป็นคำถามที่ปรากฏออกมานะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าการใช้รถน้ำก็ดีการใช้กระสุนยางตามที่กล่าวอ้างเนี่ยจะมาเร็วกว่าที่หลายคนคาดการไว้นะครับ
ครับ เนี่ยฮะภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยอันนี้เป็นช็อตแรกๆเลยนะครับบริเวณแยกบางกระบือครับตั้งแต่เวลาประมาณ 13:40 น.
ครับ
คือมีการนำกาดของเครือข่ายราษฎรก็คือคุณโตโต้เนี่ยเขานำมวลชนประมาณหนึ่งมาประชิดแนวกั้นของตำรวจที่แยกบางกระบือนะครับนั่นเป็นจุดยุทธศาสตร์แรกตั้งแต่ช่วงบ่าย จุดที่2ก็คือบริเวณแยกเกียรติกายครับตรงเกียรติกายเนี่ยจะเป็นคุณ
ครับ
อรรถพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่นำขบวนเคลื่อนกลุ่มราษฎรมาตั้งแต่แยกบางโพนะครับมาที่มุ่งตรงมายังแยกเกียรติกายแล้วก็มีแนวกั้นเหมือนกับที่แยกบางกระบือนี่เหมือนกันเท่ากับว่าเมื่อวานนี้ทั้งทิศเหนือทั้งทิศใต้ของอาคารรัฐสภาเนี่ยถูกขนาบไปด้วยมวลชนของกลุ่มราษฎรแต่ที่น่าสนใจน่าสังเกตก็คือเนี่ยแหละฮะที่แยกเกียรติกายจะมีผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งครับอยู่บริเวณถนนทหารอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนเกียรติกายนะครับขออภัยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแยกเกียรติกายบริเวณนี้ก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มคนปกป้องสถาบันที่เขามาชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้า
ครับ
แล้วสุดท้ายเขาไม่ได้ยุติการชุมนุมแต่เคลื่อน ผู้ชุมนุมไปอยู่ที่ถนนทหารแทนแล้วช่วงเย็นๆเนี่ยแหละฮะประมาณ 16-17 นาฬิกาก็มีการปะทะกันเล็กน้อยมีการเผชิญหน้ากันแต่เราก็เห็นความพยายามของทั้งสองฝ่ายนะฮะคุณอุรชัยทั้งฝ่ายของแกนนำเครือข่ายราษฎรแกนนำของกลุ่มคนปกป้องสถาบันพยายามจะห้ามคนฝั่งของตัวเองไม่ให้มีการเผชิญหน้ากัน
ครับ มีถึงขั้นที่ว่าบางช่วงเนี่ยเดินเข้ามาพูดคุยจับมือกันได้โดยซ้ำไป
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยมันเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นแล้วก็ลากยาวจนถึงช่วงกลางคืนนะครับ มีคนบาดเจ็บจำนวนไม่น้อยเลยต้องนำส่งโรงพยาบาลนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าทั้งสองฝั่งนั่นแหละนะครับมีผู้ที่บาดเจ็บเหมือนกันแล้วก็ตำรวจเองหลังจากที่พยายามเข้ามาดูแลพื้นที่โดยรอบก็มีบางช่วงที่ถูกตั้งคำถามว่า
ครับ ครับ
ในช่วงของการปะทะทำไมตำรวจถึงไม่เข้ามาเพื่อที่จะดูแลสถานการณ์ให้เข้มข้นกว่านี้เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ทั้งสองฝ่ายเข้ามาเผชิญหน้ากันด้วยนะครับ
ครับ เหตุการณ์สำคัญนะฮะท่านผู้ชมยังมีช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ครับเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยทางผู้ชุมนุมเครือข่ายราษฎรสามารถที่จะเคลื่อนขบวนจากบริเวณแยกเกียรติกายแล้วก็ฝ่าด่านสุดท้ายก่อนที่จะถึงหน้าอาคารรัฐสภานะครับสุดท้ายไปได้ครับไปชุมนุมกันอยู่ที่หน้าอาคารรัฐสภาแต่ปรากฏว่าเวลาประมาณ
ครับ
2 ทุ่มครับหรือว่า 20 นาฬิกาเนี่ยก็มีเหตุปะทะกันอีกรอบหนึ่งจุดเดิม
อืม
นั่นก็คือที่แยกเกียรติกายนะครับบริเวณที่ถนนทหารมีกลุ่มคนปกป้องสถาบันและ เครือข่ายราษฎรบางกลุ่มเผชิญหน้ากันแล้วก็มีเสียงดังคล้ายประทัดเสียงดังคล้ายปืนเกิดขึ้น
ครับ
ภายหลังเนี่ยก็มีรายงานนะครับสำหรับบุคคลที่ได้รับบาดเจ็บ ที่ชัดเจนแล้วก็ยืนยันแล้วเนี่ยก็คือคนที่ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลวชิระ1คนครับคนนี้เนี่ยถูกยิงที่ต้นขานะครับ
ครับ
เราได้รับคำยืนยันจากรองผอ.โรงพยาบาลวชิระก็คือนางสาวอัมพันธ์วิมลวัฒน์นะครับก็ยืนยันว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกยิงมาจากแยกเกียรติกายเนี่ย1คนถูกยิงบริเวณต้นขาขณะเดียวกันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน จากสองฝั่งเนี่ยนะฮะคือรองผอ.ของโรงพยาบาลวชิระเนี่ยแหละบอกว่ามีอีก3คนนะครับที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงส่งตัวไปที่โรงพยาบาลรามาขณะที่ยอดผู้ได้รับบาดเจ็บเมื่อวานนี้ ผมอัปเดตข้อมูลนี้ประมาณตอนเที่ยงคืนนะฮะเฉพาะที่โรงพยาบาลวชิระเองเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บ37คนขณะที่ข้อมูลภาพรวมวันนี้ก็ต้องมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีใครได้รับบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนนะครับ
มีความพยายามที่จะชี้แจงของตำรวจเหมือนกันนะครับบอกว่าปล่อยให้กลุ่มคนที่
ครับ
สวมใส่เสื้อสีเหลืองกลุ่มคนที่ ไปที่สภาเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะว่าขออนุญาตมานะครับแล้วก็ทางกลุ่มราษฎรไม่ได้ขออนุญาตนี่คือคำชี้แจงหนึ่งตำรวจยอมรับว่ามีการใช้ปืนฉีดน้ำเพราะต้องการเจรจาไม่ใช่เพื่อสลายการชุมนุมนี่ก็เป็นอีกคำชี้แจงหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ตำรวจยอมรับว่ามีการใช้น้ำที่ผสมสารเคมีซึ่งมีลักษณะที่ทำให้แสบร้อนใบหน้าแล้วก็น้ำตาไหล
ครับ
นะครับเป็นอีกคำชี้แจงหนึ่งจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมจะสังเกตการชุมนุมเมื่อวานนี้นะครับเราติดตามการชุมนุมมาตลอดคุณอุรชัยก็
ครับ
อยู่ในเหตุการณ์แทบจะทุกการชุมนุมนะฮะแล้วก็ผมก็พยายามจะมอนิเตอร์สถานการณ์ตลอดถ้านับจากการสลายการชุมนุมเมื่อคืนวันที่16ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์เมื่อคืนนี้น่าจะนับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ใช้กำลังเนี่ยมากที่สุด การชุมนุมหนึ่งนะครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องจับตากันต่อไปครับโดยเฉพาะการชุมนุมวันนี้
ครับ
ที่ทางแกนนำคุณแพนกวินพริชชีวรักษ์มีการประกาศแล้วล่ะว่า 16 นาฬิกาจะไปชุมนุมกันที่แยกราชประสงค์ก่อนหลังจากนั้นจะเอายังไงจะไปไหนต่อเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหารือกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับคุณผู้ชมช่วงนี้จับตาสถานการณ์การเมืองกันครับ โจชัว วองนักกิจกรรมทางสังคมชาวฮ่องกงทวิตข้อความเกี่ยวกับการชุมนุมในไทยนะครับโดยเฉพาะการใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงและแก๊สน้ำตาผลักดันผู้ชุมนุมส่งผลให้มีชาวต่างชาติทวิตข้อความและแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้เป็นจำนวนมากครับ
นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกรัฐบาลเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขอให้ใช้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นไปตามกลไกของรัฐสภาชี้ว่าจะต้องพิจารณาที่เนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยให้สสสวใช้ดุลยพินิจในการตัดสินใจ
แล้วเราจะได้เห็นกันว่าสสและสวจะใช้ดุลพินิจอย่างไรในการตัดสินใจลงมตินะครับในวันนี้ช่วงเช้าแล้วก็ไทย PBS ติดตามตลอดทั้งวันด้วยนะครับ
ครับวันนี้ยังคงจับตากันอยู่แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนัดกันที่แยกราชประสงค์เลยนะฮะ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ